Kodomo.
เด็กๆเนี่ยบางครั้งแสดงความน้อยใจด้วยการร้องไห้ไม่พูดไม่จา การน้อยใจเนี่ยแบ่งเป็น2อย่าง อันที่1คือน้อยใจเนื่องจากความไม่มั่นใจในความรักของพ่อแม่ยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่พี่หรือคุณปู่คุณย่าวิ่งไปใส่ใจน้อง ตัวเองยืนอยู่มอง ก็เกิดการเสียใจว่าตัวเองไม่เป็นที่รักก็ร้องไห้ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้สิ่งที่จะช่วยคือเราจะต้องรีบบอกลูกว่าเรารักเขาเท่ากัน แล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรต้องมองเขาด้วย แล้วก็ชวนเขามามีส่วนร่วม ไม่ใช่วิ่งไปหาน้องคนเล็กอย่างเดียว การน้อยใจส่วนที่2เนี่ยมันไม่ใช่น้อยใจจริง แต่เป็นน้อยใจเพื่อเรียกร้องความสนใจ เช่น ถ้าต้องการให้พ่อแม่เล่นแบบนี้กับเขา หรือต้องการซื้อของที่เขาต้องการพอไม่ได้ ก็ใช้วิธีไม่พูดไม่จา เราเนี่ย จะต้องพูดให้ลูกเข้าใจว่าที่แม่ไม่ซื้อของเพราะอะไร หรือถ้าลูกใช้วิธีงอนไม่พูดไม่จาเนี่ยไม่ใช่การแก้ปัญหา อาจจะให้เขาอยู่นิ่งๆแล้วคิด บอกเมื่อหนูคิดได้หยุดร้องไห้แล้วเรามาคุยกัน โดยวิธีเนี่ยเราก็จะช่วยเขาว่าการ ต้องการในสิ่งที่ต้องการเนี่ยต้อง สมเหตุสมผล แล้วก็ไม่ใช้วิธีการแสดงความน้อยใจไม่พูดไม่จาเพราะ ไม่แก้ปัญหาค่ะ
Kodomo.